เราไปดูกันดีกว่าว่าโฟเททำอะไรอยู่ในขณะที่เราทำงาน คุณอรินตพล เราจะไปลำพูนกันวันไหนดี
วันที่7เราต้องถ่ายงานอ่ะ
งั้นเราก็ต้องไปวันที่6สิ
ใช่เราต้องไปวันที่6ใช่แต่ว่าต้องแยกอันนี้นึงเพราะว่านี่เป็นที่กำลังเปิดเว็บของการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่เพราะว่า
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เว็บการรถไฟ
อ่านไปรถไฟไงกำลังเปิดดูว่ารอบรถไฟในการขึ้นเหนือมีที่ไหนบ้างเพราะว่าอย่าลืมว่าที่หลุม5คอซีอ่ะมีสะพานขาวทาชมพูอยู่
มีแต่ผู้หญิง คุณจะไปลงตรงนั้นเหรอ
ตรงนั้น คือรางรถไฟ พี่ถามกับพี่เต้ที่เป็น GM ที่นู่นแล้วพี่เต้บอกว่า
โดดลง
ตรงนั้นอ่ะมันสามารถลงได้ถ้าเกิดคนจำนวนมากพอลงจากรถไฟเขาจอดให้ลงได้นะ
ใครเขาจะลงตรงนั้นล่ะ
ลง ทำไมอ่ะ
ถ้าจำนวนมากพอที่ดูตอนนี้คือ1คนคุณนะ
ก็ <laughs> ตอนนี้คือหนึ่งคนถูกต้องถ้าไม่งั้นถ้าสมมติว่าหนึ่งคนเขินไม่กล้าลงพี่ต้องไปลงที่สถานีขุนตาล
แล้วพี่ก็เดินมาสนามเอง
ไม่แล้วแพทอ่ะมีที่ขับรถไปรับพี่เพราะว่าแพทต้องออกแต่เช้าไปก่อน
คือแพทต้องขับรถคนเดียวนะคะ ไปวันที่6แมตช์นี้โดนทิ้งเขาจะไปรถไฟ แล้วก็วันที่7ช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะเดินมาสนามเองนะคะ โดยที่แพทรออยู่ที่สนาม
ก็ถ้าเกิดสมมติลงที่สะพานขาวทาชมพูอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ พี่เต้ขับรถกอล์ฟมารับที่หลุม5แล้วกลับไปขับเฮาส์ไปเจอกันขับเฮาส์ก็ได้แต่ถ้าไม่ลงตรงนั้นไปลงขุนตาลนะอย่าลืมขับรถมารับกันด้วย
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
เดี๋ยวจองรถไฟก่อน
ไม่ลืม
โทษนะครับรถไฟไปเชียงใหม่ไปทางไหนครับ
เดินตรงไปนะคะ จนถึงประตู4แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
รถไฟไปเชียงใหม่ทางไหนนะครับ
ไม่เอา
ยามไอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้บุ๊กตั๋วล่วงหน้านะครับเราจะมาซื้อตั๋วก็เนี่ยครับ ในช่องต่างๆตามภูมิภาคต่างๆเราจะไปนะครับก็เข้าแถวซื้อกันหน้างานได้เลยแต่ว่า แนะนำให้บุ๊กไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นที่นั่งจะเต็มแน่นอนนี่ก็คือหน้าตาตั๋วโดยสารที่เราจองมานะครับ เป็นรถไฟนี่ออกตอน 6:40 ถึง 6 โมงเช้า ที่ขุนตาลนะครับ จองมามีที่นั่งเรียบร้อยแล้วเบอร์ 4ขบวนที่
โปรดทราบ ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้
2 นี่
20 นาทีก่อนเวลารถออก
เตียงล่างเตียงล่าง
ประตูขึ้นชานชาลา
โทษนะครับอันนี้เอาขึ้นไปกินรถไฟได้ไหมครับ เจอแล้วใช่ไหมใช่ร้านกาแฟไหม ร้านกาแฟสวยจัง ได้แล้วกาแฟของเรา
เพื่อความรวดเร็วแนะนำให้ผู้โดยสารที่กระเป๋าสัมภาระน้อยขึ้นบันไดเลื่อนจะไวกว่าลิฟต์นะครับ กระเป๋าสัมภาระไม่เยอะขึ้นบันไดเลื่อนจะไวกว่า
โอ้ ถึงเลยเพราะว่านี่คือที่นั่งของเราแล้ว นี่ฮะ แสงกำลังดีเลยนี่คือเวลาประมาณ 6:20 ซึ่งเขาจะให้เข้ามาประมาณ 20 นาทีนะครับก่อนที่จะออกเดินทางตอน 6:40 สงสัยมาตลอดครับว่ารถไฟไทยจะออกตรงเวลาไหม
อ่า แต่ว่า เออ
ลองดูกันครับ
อยู่วอกัน
6:40 ต้องเคลื่อนที่
ปฏิบัติการ แกอบรมเหมือนกันไงก็มาด้วยกัน
อีก 3 2 1 6:40 เปี้ยง
ใช่ใช่ใช่เพราะแกต้องไปรี พอบ่ายเช้าแล้วแกก็ต้อง
ฮึบ
ไปรับ
ยังไม่ได้ขยับ
เลยแบบเอ้ยมาถึงตรงสถานีบางซื่อของก่อน
เฮ้ยมีเสียง 6:40 กับอีก 20 วินาทีครับ
เออ
รถไฟออก
เออทีนี้น่าจะเรียนโทรหาสโรวานว่า
เดินทาง ตอนนี้นะครับเขาก็มาปูที่นอนให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ในข้อส่วนตัวเรียบร้อยมีม่าน กั้นอยู่อย่างนี้ ก็กว้างอยู่เหมือนกันครับสำหรับคนที่สูงประมาณ173 175ผมว่านอนสบายๆ แต่ถ้าเกิดสูงแบบ180 180กว่าผมว่า อาจจะต้องเริ่มขดขากันบ้างฮะ ลองดูครับสนุกดีในทางรถไฟ ขณะนี้เป็นเวลา 5:38 น.ผมต้องลงตอน 6 โมงเช้าแล้วก็ต้องเดินไปที่ รถขบวนที่ 9ผมอยู่ขบวนที่ 2 ต้องเดินไปขบวนที่ 9 เพราะว่า ถ้าเกิดลงจากขบวนที่ 2 ที่ผมอยู่ตรงเนี้ย จะไม่มีชานชาลาให้เหยียบ ต้องเผื่อเวลาเดินไปขบวนที่ 9 ด้วยครับ เมื่อกี้ออกไปดูจอ LED ข้างนอกนะครับ จะมีจอคอยบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้ว แล้วก็ ต่อไปสถานีอะไร ตอนนี้เขาบอกว่าถึงขุนตาลตอน 6:29 น.นะครับ ก็เลทไปประมาณ 25 นาทีจากเวลาที่กำหนดเอาไว้ ก็นั่งต่ออีกแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะครับ ถึงแล้วขุนต้านโดรถไฟครับ
อายคนอื่นทั้งตู้ลงอยู่คนเดียว เรามาเลทด้วย คุณ import มาจากที่ใดครับผม
สวัสดีครับ
แล้วคุณสั่งให้จอดส่งคุณคนเดียวแล้ว
คนเดียวเลย บอกเลยทั้งขบวนมีคนเดียว ทุกคนอีกประมาณ800คนที่ต้องรอ
อายมากเลยอ่ะ จริงๆนะตอนนี้ยืนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยรู้สึกหน้าบางขนาดนี้มาก่อนเลย
ก็ ก่อนจะอายดูสภาพตัวเองก่อนไหม
<laughs> ก็ตื่นตั้งแต่ตี 4กว่า เพราะว่าเขาให้มารอ แล้วดูสภาพ
บอกแล้วว่าจะมาถึง6 โมง
แล้วดูสภาพคนถือกระเป๋าแล้วก็เถอะถ้าถามแพทย์จะดูเขาก่อน
สงสารพี่บอล
โอ้ยพักก่อนไหมลูก
ถึงแล้วถึงแล้วขุนตาล
เออ
รถไฟไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด <laughs> บรรยากาศดีแล้วก็นี่ขนาดชั้น2นะ ถ้าเกิดนอนชั้น1นี่ จะดูหรูหรากว่านี้อีก แต่พอเป็นชั้น2ปั๊บผมว่าก็ดีตรงที่ ตอนแรกนึกว่าจะวุ่นวายกว่านี้อ่ะแต่ว่าก็ไม่วุ่นวายเลยแล้วก็ทุกคนก็มีความเป็นส่วนตัวมากยกเว้นอย่างเดียวคือ เสียงกรนก็ ใส่หูฟังฟังเพลงเอา
คุณน่ะดูวุ่นวายกับทุกคนมากตอนลง <laughs> เดินลงมาคนเดียว
ลงกี่คนเขาตื่นหมดเลยเขานึกว่าเอ๊ะถึงแล้วหรือเปล่าเปล่าครับส่งผมคนเดียว
ไปสนามกันเถอะ
ขุนตาล ขอบคุณนะครับที่มารับนะครับคุณนะฮะเดี๋ยวเจอกันที่สนามครับ
ง่วง